นี่เรามาแอบถ่ายนะ ดูสิ ยังกับสวนสัตว์เลย บินมายังไงเนี่ย นกแก้วซันคอนัว เขาบินมาเที่ยว เดินไปใกล้ๆเนาะเขาจะหนีไหม เขาชอบกัดแทะ แทะกิ่งไม้ แทะเมล็ดพันธุ์ อะไรต่างๆ เนี่ย เขาเจออะไรเขาก็จะแทะ เอาไปไหนแล้ว เฮ้ย นู่นไงหลักฐานกำลังแทะขนุนสวนหลังบ้านอยู่ นั่น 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 ขนุนยาย ยายไม่รู้นะเนี่ย มาแอบแทะเนี่ย นั่น อุ้ยหลายตัว นู่นอีก มากันใหญ่เลย เสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ย นี่นี่ไอ้นี่แทะกิ่งไม้นี่ นี่นี่บินมาใกล้ๆเราแล้ว ฮัลโหล ไฮ ฮัลโหล นี่เรายืนอยู่ในเขตบ้านเรานะ แต่เขามาเกาะรั้ว ฮัลโหล เรามาดี คุยกับเราหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล นกแก้วซันคอนัว หุยห่างแค่1 เมตรนะตอนเนี้ย แก้ว อยู่กับเราเลยไหม แก้ว นี่ตรงนี้3 ตัวเนี่ยใกล้ๆ แก้ว นู่นฝั่งนู้นอีก2เขาเริ่ม มองเราและ เห็นเราเรียก หยุดกิน หยุดแทะ เฮ้ย เอาเอาเอา เอา เฮ้ย ใกล้ขนาดนี้ยังไม่หนีเลยอะเชื่องมาก เขาเชื่องจริง นี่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 อีกตัวหนึ่ง ตัวละหลักพันนะเนี่ย เขามีราคาอยู่ ฮัลโหล โหดูขนุนบรรยาย ดกมาก